EP หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ข้อสอบ ผู้ช่วยผู้พิพากษา ในส่วนของ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และประมวลกฎหมายอาญา ข้อ แปด สอบวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คำถามข้อ แปด นายเพชร เอาหนังสือเดินทางซึ่ง กระทรวงการต่างประเทศออกให้แก่นายนินมาแก้ไข โดยแกะ เอาภาพถ่ายของนายนินซึ่งปิดอยู่ที่ปกหน้า ด้านในออก แล้วเอาภาพถ่ายของตนปิดลงไปแทน ต่อมานายเพชรนำ หนังสือเดินทางดังกล่าวไปแสดงต่อ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เพื่อเดินทางออกไป และเข้ามาในราชอาณาจักรดังนี้ นายเพชร จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ ธงคำตอบข้อ แปด การที่นายเพชรเอาหนังสือเดินทางซึ่งกระทรวงการต่างประเทศออกให้แก่นายนินมาแก้ไข โดยแกะเอาภาพถ่ายของนายนินที่ปิดอยู่ที่อยู่ที่ ปก หน้าด้านในออกแล้วเอาภาพถ่ายของตน ปิดลงไปแทน แม้นภาพถ่ายจะ ไม่ใช่เอกสารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง อนุเจ็ดก็ตาม แต่เมื่อ นำไปปิด ในหนังสือเดินทางดังกล่าวย่อม ทำให้ความหมายที่แท้จริงของหนังสือเดินทางปรากฏ เปลี่ยนแปลงไปว่า นายเพชรคือนายนิน และเป็นหนังสือเดินทางที่กระทรวงการต่างประเทศ ออกให้แก่นายเพชรโดยตรง ภาพถ่ายของนายเพชรที่ ไม่เป็นเอกสาร จึงเกิดเป็นเอกสารหนังสือเดินทางของนายนิน กลายเป็นหนังสือเดินทางของนายเพชร การกระทำของนายเพชร จึงเป็นการปลอมเอกสารราชการ และเมื่อนายเพชร นำไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เพื่อเดินทางออกไป และเข้ามาในราชอาณาจักร ย่อมมีความผิดฐานใช้เอกสารปลอมด้วย เมื่อนายเพชรใช้ หนังสือเดินทางปลอมดังกล่าวแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ทั้งขาเข้า และขาออกคนละข่าวกัน จึงเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ครั้งแรก นายเพชรปลอม เอกสารราชการและใช้เอกสารราชการปลอมด้วยจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหกสิบห้า และ มาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่ง ประกอบด้วยมาตรา สองร้อยหกสิบห้า ต้องลงโทษฐานใช้เอกสารราชการปลอมเพียงกระทงเดียว ตามมาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคสอง ครั้งที่สอง นายเพชรเพียง แต่ใช้เอกสารราชการปลอมฉบับเดิม มิได้ทำปลอมขึ้นใหม่ จึงมีความผิดฐานใช้เอกสารราชการปลอมอย่างเดียว ตามมาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่ง ประกอบด้วยมาตรา สองร้อยหกสิบห้า วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดทับ สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด